นี่ก็เป็นออเดอร์ของลูกค้าที่สั่งเชื้อเห็ดตับเต่านะคะ ออเดอร์ล็อตนี้ประมาณเกือบ 200 ขวดค่ะพี่น้อง ยอดปังมาก แต่ว่าบัดนี้สิเปลี่ยนแพ็กเกจได้บัดนี้ ปกติยังใส่ขวดนี้เพราะว่าขวดนี้มันหาบ่ได้ค่ะ 275 ml ค่ะ ยังเปลี่ยนมาใส่ขวดนี้แล้วค่ะ รอบนี้สิใส่ขวด 300 ml ค่ะ ผู้ใดสั่งทีหลังก็สิคุ้มกว่าจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอบนี้สิเป็นถังที่สอง ยังสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ ว่าเชื้อมันกำลังเดินเต็มที่เลย นี่คือถังที่สองของเฮานะคะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เชื้อกำลังขึ้นเต็มที่เลยเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่คือเชื้อของเห็ดตับเต่านะคะ เข้มข้นค่ะพี่น้อง คันผู้ใดสนใจกะสั่งได้นะคะพี่น้อง ทักเข้ามาได้นะคะ ขวดละ 50 บาท ไม่รวมส่งนะคะ ไม่มีปลายทางค่ะพี่น้อง อาจสิตอบข้อความช้า หรือว่าอาจสิบ่ค่อยได้ตอบนะคะ แต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้อง เพราะว่าพากันขึ้นแต่ป่าแต่เขาค่ะพี่น้อง แต่ว่ากะสิส่งออเดอร์ลูกค้าทุกคน ส่งครบแน่นอนค่ะพี่น้อง ขอแค่ว่าพี่น้องทักข้อความเข้ามา สั่งเข้ามานะคะ มันสิเห็นไวกว่า หรือว่าสั่งที่ไลน์ได้นะคะ ID Line yen/38 นะคะ หรือว่าที่เพจแซ่บอีหลีชาแนล เจ้าเดียวกันค่ะพี่น้อง กับครัวบ้านๆของนางYENค่ะ เจ้าเดียวกันนะคะ